แล้วแหละบัดนี้ทางนี้กันโอ้
แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดีสบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง FC มาสุขุสุคนพี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพ่อๆกับน้องแจ่มคือเก่ามานี่
เต็มหวดเด้อพี่น้อง
น้องแจ่มมาแล้วพี่น้องบ่ได้ไปโรงเรียนเรียนคาบเดียว
สุดก่อนได้หวดปลายเด้อพี่น้องเด้อ
น้องแกมห่อเอง
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
เบอร์ของน้องแจ่มมาเด้พี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยหลายแขกมาพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้น่ะ
ก็เลยไม่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ
กะแหนมเบิ่งตำผูกะหกสะเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายจังหน่อยเก็บกวดไปเดียว อันนี้ก็อ้อยเนาะ น้องแจ็คเพิ่นเอามาเมื่อกี้นี่สีใบใส่ห่อข้าวห่อน้ำนั่นแหละพี่น้อง เจ้าของอ้อยกัน
มาดีปะลุง
แล้วเราว่าปั้นเครื่อง
อาชีพประหลักเอาฟัน
ว้ายไปลักเอาอีก ไปลักเอาของเขาบ่เขาบ่จับบ่ โอ้บ่จับเนาะ
เขาไม่ได้
เขาไหมอีกฮะสบายดีปะลุงนะ
ปะดิปะลุง
โอ้เอาครึ่งหนึ่งเนาะ กำลังอาบน้ำอยู่ตอนนี้เนาะ โดยไปหนึ่งสุก
สุกเรียบร้อยเด้อพี่น้อง
อันนี้สิเฮ็ดหยัง
เอาไว้ใส่บาตร
ใส่บาตรโอเคไป แยกไว้เจ้าหน่อย
แยกไว้แล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้ว
เจ้าหน่อยเพิ่นสิใส่บาตรก่อนพี่น้อง <laughs> ส่วนน้องลอยรับ โอเคส่วนตัวนี้ก็น้องแจมซิมก่อนพี่น้อง ได้แจม
ละ
แซ่บบ่
เลยเลย
ว่าน้ำลูก
นี่ไปลุงกินกันเด้อ แกงกล้วย
มากินน้ำกันเด้อสิ
จังหน่อยจังเจ็ดเขาส่งโคม
บ่ประเทศแล้วลูกบ่มีมะกรูดอันแต่มะกรูดวีเดียว
ใส่เสื้อพุทธศิลป์
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องสุขคนสุขคนแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บปะจ๊ะ
ผมบอกป้าเหมือนไง
แซ่บบ่
เป่าพุทธนะพุทธก็อยาก
เปล่าวะ
บ่กล้าใส่เข้ามาบ่ได้ใส่เสื้อ จนได้ถึกเหลืองใบเหลือง <laughs>
ตัวเอามาเอาใหม่เด้อ
แซ่บบ่
ตัววางเลย
หวานกว่าเก่านะตัวเมื่อก่อนนะบริวารกันนี่
แซ่บ
บ่ได้หรอกน้อยลงนะ มัน
เฮ็ดอันเป็นที่เรียบร้อยเนาะปะลุง
มันดังหรือเปล่า
ขอกเป็ดเนาะปะลุง
พุดขึ้นต้นไม้บ่พุดยังนี่
คือ หยังดาพุด
มาแดงดินได้หมดหมด
คือกกไม้บ่ฮะ ย่านหมดแดงดิน
เข้าอยู่บ่เข้า เข้าอยู่ ตักน้ำตักยังให้เป็ดนี่บ่น้ำ ไปทางไปถุง เนาะ ไก่ก็อย่างนี้บ่น้ำใน
มีอยู่
เอาไปพูดตะกี้ จับไปพอครับ
แม่เป็นก็ ไก่น้องปะลุง
เสียงกัน
ต้นหนัก เขาคอกเลย
เก่า
เนาะ เป็ด ลุงเขาไปใช้เบ็ดมาผม อันนี้ก็ลูกไก่น้อยนะ กินอยู่
หม้อน้ำมันเป็นได้หม้อน้ำมัน
ต้มอยู่เด้
หม้อน้ำมันทุกอยู่บ่หม้อน้ำมัน โอเค ได้ครับเตรียม ไม่ดอกวะ
ไม่แข็งสิ ไม่แข็ง
เอามัน เอา จับดีๆ
ผ่าพ้นห้อง
เอาขึ้นตั้ง เอาจับไปเดี๋ยวมาต่อกัน
โอ้ตกไม่เลย ตกหนาจับเลย
ใส่ด้านหลังมัน เรือไฟฟ้ากันแซง
ปีนยังกระบุดสิลงไหม มุงขอกเป็ดปะลุง เดี๋ยวส่วนเป็ดก็กินอยู่ ปะลุง หมากมันกกหมากมังกรเห็นบอกมันขึ้นอยู่ปะลุง ให้มัน อยู่ใต้ดินที่เด็ก ขึ้นเหรอโอ้
ออกบ่ได้ อันนี้ประตูมันน่ะ ประตูมันปิดออกมา เปิดปิด
แม่ก็เห็นยังอะนะ
ไว้ตอก เงินบ่พอ
บ่ยากก็ใช่เลยเนาะ
ไว้ดีๆนะ
แม่ก็เห็นยังอะนะ
ไว้ตอก
บ่ยากก็ใช่เลยเนาะ แม่ก็เห็นยังอะนะ
ไว้ตอก
บ่ยากก็ใช่เลยเนาะ